เซตนี้นะคะก็จะประหยัดไป 1,246 บาทเลยนะคะ ย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ เซตนมแม่ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ แม่แยมจากเพจ Mom and Me Store ก็จะมาแนะนำเซตนมแม่นะคะ ซึ่งเซตนี้บอกเลยว่าแต่ละไอเทมเนี่ยคุณแม่จำเป็นต้องใช้อย่างแน่นอนนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด 4 ไอเทมด้วยกันนะคะ ซึ่งซื้อเป็นเซตเนี่ยแม่แยมมองว่าจะคุ้มกว่าประหยัดกว่านะคะ แม่แยมก็แนะนำเซตนี้เลยเซตนมแม่นะคะ ในเซตเนี้ยค่ะจะประกอบไปด้วย Boboduck เครื่องอบฆ่าเชื้อนะคะ เป็นอบฆ่าเชื้อแล้วก็อบแห้ง อบ UV นะในเครื่องเดียวเลย ไม่ว่าจะเป็นขวดนม กรวยปั๊มนม โทรศัพท์มือถือ กุญแจรถธนบัตรเลยนะคะอเนกประสงค์มากๆเลย ราคาค่ะจะอยู่ที่ 3,325 บาทนะคะ ไอเทมถัดมาเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นนี่แปรงล้างขวดนมและจุกนมค่ะ ในนี้นะคะก็จะมีทั้งแปรงล้างขวดนม แล้วก็เป็นหัวเล็กๆ แบบนี้สำหรับล้างจุกนมด้วยนะคะ พร้อมฐานให้ด้วยนะ ราคาจะอยู่ที่ 145 บาทค่ะ ไอเทมถัดมานะคะเป็นขวดนมนะ จุกเขาจะเป็นจุกเสมือนนมแม่ ใช้ได้ตั้งแต่เด็กแรกเกิดเป็นต้นไปเลย แล้วก็ลดอาการโคลิกของเด็กด้วยนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 169 บาทค่ะ มีขวดนม มีแปรงล้างขวดนมเสร็จแล้วนะคะ ก็ต้องมีน้ำยาล้างขวดนมด้วย นี่ค่ะ เป็นน้ำยาล้างขวดนมของ pigeon ค่ะ ราคาอยู่ที่ 169 บาทนะทั้งเซตเนี้ยแม่ยังมองว่าคุ้มมากนะคะ คือทั้งเซตนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 3,896 บาทนะคะ แต่ว่าคุณแม่ค่ะ ถ้าคุณแม่ซื้อเป็นเซตนมแม่แบบนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 2,650 บาทค่ะ 2,650 บาทเท่านั้นนะคะ ได้ 4 ไอเทมเด็ดๆ แบบนี้ แม่ที่อยู่ในช่วงปั๊มนม หรือในช่วงให้นมลูกเนี่ยสามารถซื้อเซตนี้ได้เลยนะ ใครนึกไม่ออกนะคะ อยากจะซื้อของฝากเนี่ยซื้อเซตนมแม่ไปได้เลย รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ เซตนี้นะคะก็จะประหยัดไป 1,246 บาทเลยนะคะ ย้ำอีกรอบนึงนะคะ เซตนมแม่ราคาทั้งเซตนะคะ จากปกติ 3,896 บาท ซื้อเป็นเซตเหลือเพียง 2,650 บาทเท่านั้นค่ะ ใครสนใจนะคะ สอบถามพูดคุย แล้วก็สั่งซื้อได้ทาง Open Chat ร้าน Mom and Me Store ได้เลยนะคะ แม่แยมจะแปะลิงก์แปะ QR Code ท้ายคลิปเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ